สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับ Epson นะครับ ตัวนี้จะเป็น Epson L นะครับผม220นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าหัวพิมพ์ไม่ออกนะครับผมพอมาเช็คดูนะครับผมตัวนี้นะครับ ชุดปั๊มมันหักนะครับ ชุดปั๊มชุดดูดหมึกมันหักนะฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับผม นี่ฮะมันหักนะครับทำให้ตัวเนี่ยตัวปั๊มนะครับผม มันไม่ประกบหัวพิมพ์นะครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนเปลี่ยนชุดปั๊มนะครับผม เบื้องต้นเราก็ต้องแกะเครื่องก่อนนะครับผมที่เราจะเปลี่ยนปั๊มนะฮะ ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับผมอย่าเสียบปลั๊กคาไว้เนาะก่อนที่เราจะถอดอุปกรณ์ทุกครั้งนะครับน็อตนะครับ อยู่มุมบนนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ ผมไขออกนะฮะ จากนั้นยกเครื่องขึ้นนะครับผม จะมีน็อตด้านข้างนะครับหนึ่งตัวนะครับผม ฝั่งนี้นะ จากนั้นนะครับผม ยกตัวนี้ขึ้นนะครับผมแล้วก็ ถอดสแกนเนอร์ออกนะฮะจะมีสายแพรนะครับผม อยู่ฝั่งนี้นะฮะ ถอดออกนะครับ จากนั้นนะครับผมเราจะถอดนะฮะ ถอด body ตรงนี้ออกนะครับผม แกะตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ นี่เป็นตัวล็อกสายเนาะ จากนั้นนะครับผม งัดตัวนี้ขึ้นนะฮะ ให้มันข้ามตัวล็อกนี้มานะครับผม ข้ามมาแล้วก็ทำการถอดนะครับผม ด้านข้างจะมีล็อกนะครับ มองเห็นไหม ด้านล่างจะมีตัวล็อกนะฮะตัวนี้เนาะ จะมีตัวด้านล่างด้วยนะครับสองตัวนะฮะ นะครับ จากนั้นก็ถอดออกได้เลยนะครับผม แล้วเราจะมาแกะตัว ปั๊มนะครับออกนะครับ นี่นะฮะ ก่อนจะแกะนะครับดูลักษณะด้วยนะครับว่าปั๊มเดิมมันอยู่แบบไหนนะครับผม มันจะมีตัวล็อกตัวนี้ด้วยนะครับผม แกะขึ้นมานะฮะ สปริงนะครับผมระวังหายนะ ถอดสปริงออกนะครับแล้วก็สายหมึกทิ้งนะครับถอดออกนะฮะ ตัวล็อกตัวนี้มันหักนะฮะ ตัวล็อกมันหักเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับผม นี่ครับตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้มันหักนะครับของเก่านะ ทำให้มันไม่ดูดหมึกเวลาหมึกตลับหมึกวิ่งมานะครับผม เนี่ยส่วนที่มันหักนะครับ เบื้องต้นนะครับผมเราใส่ สายหมึกก่อนนะครับสายหมึกทิ้งนะเสียบเข้าไปเลยนะครับผม จากนั้นนะฮะก็ใส่สปริงนะครับผม สปริงจะเกี่ยวตรงนี้นะครับ แล้วดึงมาเกี่ยวตรงนี้นะฮะ นะผม จากนั้นนะครับผมเราก็ เอาใส่นะครับผม เราก็จัดสายน้ำหมึกสายอะไรให้มันดีนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่เด้งกลับนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องดูนะครับคราวนี้ เดี๋ยวเสียบเครื่องเข้าไปเสียบไฟเข้าไปนะครับแล้วลองเปิดเครื่องดูนะครับผม ดูก่อนว่าจะมีการ error อะไรหรือเปล่านะครับหลังจากที่เรา ใส่ตัวปั๊มใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอเครื่อง warm แป๊บหนึ่งนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนปั๊มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test หัวพิมพ์ดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันออกหรือเปล่านะครับผม โดยการสั่ง test ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม เครื่องถึงถอดสแกนเนอร์ออกได้นะครับเครื่องก็สามารถ test ได้นะครับ print test ได้เนาะ ดูจากลักษณะแล้วนะครับเห็นไหมครับ สีไม่ออกดำทุกสีไม่ออกนะครับผมเบื้องต้นเราต้องแกะดูหัวพิมพ์หรือดูหมึกในตลับนี้ก่อนนะครับผมทุกครั้งนะครับปิดเครื่องก่อนนะฮะแล้วก็ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับถ้าเราจะถอดพวกหัวพิมพ์พวกนี้นะครับต้องปิดเครื่องก่อนไม่งั้นมีโอกาสที่หัวจะช็อตได้นะครับผม เดี๋ยวผมถอดปลั๊กออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองถอดตลับออกมาดูนะครับ เหมือนที่หลายๆครั้งที่ผมเคยบอกนะครับจะขยับตลับออกมาตรงกลางได้ก็ดันนะครับผมแล้วก็จะมีล็อกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ผลักเข้าไปนะครับผมแล้วก็ ตลับจะขยับออกมาได้นะ เดี๋ยวผมจะลองถอดตัวตลับออกมาดูก่อนนะครับว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะ ข้างบนก็จะมีเดือยนะครับผม ดันมันก็จะ เด้งขึ้นได้นะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็จะถอดตัวฝาครอบขึ้นนะฮะ ไขควงปากแบนนะทิ่มเข้าไปแล้วก็ เนี่ยมันจะมีช่องว่างแค่นี้ฮะเนี่ยแค่ทิ่มเข้าไปแล้วก็บิด มันก็จะเด้งออกมาได้นะครับผมแล้วก็ปลดล็อก ตัวนี้นะครับออก ตัวรับชิปตัวรับตลับนะครับผม มันจะมีตัวล็อกด้านข้างนะฮะดันดันแล้วก็ยกขึ้นได้นะ จากนั้นก็ถอดหัวพิมพ์ออกได้เลยนะครับผม จะมีน็อตนะครับ3ตัวเนาะ อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับผม ยกสายแพรขึ้นมาระวังเส้นนี้หลุดนะครับผมค่อยๆทำเนาะ จะถอด สายแพรออกมานะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการล้างหัวพิมพ์ดูนะครับผมเพราะว่าเราสั่งผ่านคอมแล้วมันไม่ออกนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างเอาออกถอดออกมาล้างข้างนอกดูนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมจะมีน้ำยาล้างอ่ะนะ พวกนี้สามารถสั่งในเว็บไซต์ได้นะครับน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ ก็ใช้สลิงดูดนะฮะ ระวังนะครับอย่างที่ผมบอกหลายๆครั้งนะฮะเนี่ยระวังน้ำยาเข้าตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่ชำนาญพอนะครับเวลาเราสั่งเราล้างหัวพิมพ์นะครับเอาไดร์เป่าให้แห้งนะครับ ผมจะใช้น้ำยาอัดลงไปนะครับผม มองเห็นเส้นน้ำหมึกไหมครับขาวๆเนาะ ครับผมเนี่ยหัวพิมพ์นะครับออกนะครับผมหัวไม่ได้ตันนะแต่ตัวนี้เนื่องจากลูกค้านะครับสั่งล้างหัวพิมพ์เยอะเกินนะครับผมสั่งล้างหัวพิมพ์ติดต่อกันหลายๆครั้งนะครับทำให้หมึกมันจ่ายลงหัวพิมพ์ไม่ทันนะครับแล้วหัวพิมพ์ไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราทำการไล่น้ำหมึกนะครับ ก็เช็ดใต้หัวให้แห้งนะครับ นี่อย่าลืมนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมตรงนี้นะครับ ก่อนใส่ก็เป่าเอาไดร์เป่าให้แห้งนะฮะให้ชัวร์นะครับผมว่ามันไม่ชื้นนะครับแต่ตรงนี้ เราระวังแล้วนะครับว่าหมึกมันไม่เข้าแน่นอนนะครับเพราะเรา ล้างจากตรงนี้เราก็ดูนะครับว่าหมึกมันไม่เลอะนะครับผมจะใส่กลับนะครับคราวนี้ ใส่กลับนี่ก็เหมือนเดิมนะครับสายแพรนะครับอย่าให้มีคราบเลอะหมึกนะครับผม อย่าให้มีคราบเลอะหมึกไม่งั้นเดี๋ยวมันชื้นแล้วเปิดขึ้นมานะครับมันจะช็อตได้นะครับผม ใส่หัวพิมพ์นะครับแล้วก็ใส่กลับที่เดิมนะครับผม จากนั้นก็ ใส่น็อตนะครับลงไปนะครับ ตามเดิมนะครับผม อย่างที่ผมบอกหลายๆครั้งนะครับเวลาเรา ใส่น็อตเข้าไปนะครับถ้าเราไม่ชำนาญนะครับผมให้เราถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับทุกครั้งนะครับผม เวลาใส่กลับเราจะได้รู้นะครับว่า ตลับมันอยู่ในลักษณะไหนนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ตัวรับชิปคืนนะครับ จากนั้นก็ใส่ตลับนะครับผมตลับมันเรียงตามสีอยู่แล้วเนาะ นะครับ เงินแดง เหลือง ดำนะครับผมแล้วก็ใส่ฝาครอบด้านข้างนะครับ นะเห็นไหมดันเข้าไปแล้วก็กดลงนะครับผม นะฮะ จากนั้นผมจะลองเปิดเครื่องแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ลองมาเทสดูนะครับว่า หัวพิมพ์มันจะออกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วสั่งล้างหัวพิมพ์ดูนะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูว่าหัวจะออกหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราถอดออกมาล้างแล้วนะครับ หลังจากนะครับผมที่เราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับแล้วก็ประกอบเข้าเครื่องแล้วนะครับผมแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัว คอมพิวเตอร์แล้วนะครับผมคราวนี้นะครับเราจะมา test ดูนะครับว่าหัวพิมพ์นะครับจะออกหรือเปล่านะเพราะก่อนหน้านี้นะครับเรา test ออกมาแล้วหัวไม่ออกใช่ไหมครับตอนที่เราเปลี่ยนตัวปั๊มนะครับผมแต่คราวนี้เรามา test ดูนะครับผม นะครับดูจากลักษณะนะครับจากที่ไม่ออกเลยนะครับตอนนี้หัวพิมพ์นะครับเริ่มมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างอีกสักรอบหนึ่งดูนะครับผม การล้างหัวพิมพ์นะครับไม่ควรสั่งล้างนะครับผมเกิน2ครั้งนะครับผมเพราะว่าถ้าเราสั่งล้างเยอะมากๆนะครับผม หมึกนะครับผมหมึกเนี่ยที่เข้าไปในหัวพิมพ์นะครับมันจะเข้าไปน้อยแต่เวลาหมึกมันออกมาทิ้งข้างนอกนะครับผมมันจะทิ้งเยอะนะครับมันทำให้หมึกนะครับผม ไม่ออกได้ถ้าเราสั่งล้างเยอะๆนะครับควรนะครับผมล้างสักครั้งสองครั้งถ้าไม่ออกควรทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วสั่งใหม่นะครับผมถ้ายังล้างแล้วไม่ออกอาจจะต้องแกะหัวพิมพ์ออกมาล้างแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ชำนาญอาจจะต้องนะครับยกให้ช่างนะครับผมจัดการให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้รออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามากลับมาเทสอีกทีว่าหัวจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์รอบที่2แล้วนะครับผมคราวนี้เรามาเทสดูนะครับว่าเราปริ้นตัวหนังสือเครื่องจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม นะครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือออกปกตินะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้งานเครื่องปริ้นนะครับผมหรือการซ่อมบำรุงนะครับพวก Epson นะครับผม เดี๋ยวคราวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องเข้าคืนนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้เราจะประกอบเครื่องเข้าคืนนะครับปิดเครื่องทุกครั้งนะครับผม ปิดเครื่องทุกครั้งนะฮะแล้วก็ นะครับ ใส่ตัวนี้นะครับคืนนะครับผม ไขน็อตนะครับอย่าลืมเนาะ ตัวหมึกทิ้งนะครับเมื่อกี้ผมต่อให้มันทิ้งข้างนอกนะฮะจะได้ไม่ล้นในเครื่องนะครับคราวนี้ผมก็จะเสียบเข้า ที่ตัวเครื่องคืนนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ตัวฝาข้างนะครับผม ตอนใส่คืนง่ายนะครับผมก็ดูตามวิดีโอได้เลยนะครับผมมันไม่มีตัวยึดไม่มีน็อตมีอะไรนะครับด้านข้างตรงนี้ก็ระวังสายมันพับนะครับผม นี่นะ ดูให้ดีนะครับที่เหลือก็ ใส่สแกนเนอร์นะครับผม แล้วก็ ใส่สแกนเนอร์เข้าไปแล้วก็ใส่น็อตนะครับให้เรียบร้อยนะครับผม ยกฝาขึ้นนะครับแล้วก็เอา ฝาครอบตัวนี้นะครับใส่คืนนะครับผม เอาด้านนี้เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะฮะด้านข้างนะ คราวนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมแล้วเราลองมาเปิดเครื่องดูอีกรอบนึงนะครับ นะฮะ ตอนเราถอดสแกนเนอร์ขึ้นแล้วสั่งปริ้นนะครับไฟสีส้มจะขึ้นตรงนี้มันจะปริ้นได้นะครับแต่พอเราใส่สแกนเนอร์เข้าไปนะครับ ไฟจะสีส้มจะไม่ขึ้นนะครับผม ถ้าขึ้นแสดงว่ามีปัญหานะครับเราอาจจะใส่สายไม่ดีนะครับผม นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับ ตัวปั๊มนะครับผมแล้วก็การสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วก็การถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างข้างนอกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ